ศัพท์ใหม่ใกล้ฉันที่ว่าน้องที่สยามจะตอบได้ไหมคำแรก breakfast บวก lunch เป็นคำว่า
Brunch.
เลิฟ brunch เลิฟ motor คือเครื่องยนต์ motor กับ hotel รวมกันเป็นคำว่า
โมเตล
motel electronic กับคำว่า mail ย่อเป็นคำว่า
อีเมล
email smoke คือควัน fog คือหมอกรวมเป็นคำว่า
Smoke.
Smoke เหรอ
ไหนอะ
รู้หมดเลยวิดีโอบวกคำว่า log เป็นคำว่า
Rock.
ฮะ
Walk.
เลิฟ vlog เออนะครับ situational บวก comedy เป็นหนังแบบไหนคะ sit บวก com
ซิทคอม อ้าวเฉลยแล้ว
costume บวก play ที่เขาแต่งกันเยอะๆ
Cosplay.
cosplay เออ romantic กับ comedy เป็นคำว่า
Rom-com.
ฮะเลยนะ
Rom-com.
Rom-com เออ emotion อารมณ์กับคำว่า icon เป็นคำว่าเหมือนกับว่าเราเราเรา emo สักอย่าง
Emoticon.
emoticon เออ ยากมากแต่ได้เธอ เลิศ